ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่เจ็ดเดือนเมษายน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เราเป็นช่างปั้น และเจ้าทั้งหลายเป็นดินเหนียวของเรา เราได้ออกแบบเจ้าไว้ตั้งแต่ก่อนวางรากฐานโลก และเราได้จัดวางเหตุการณ์ต่างๆในแต่ละวันเพื่อที่จะปั้นเจ้าให้เป็นไปตามนั้น ลูกเอ๋ย ความรักนิรันดร์ของเราอยู่กับเจ้าเสมอในทุกๆเหตุการณ์ของชีวิตเจ้า บางวันความตั้งใจของเรา และของเจ้าก็เป็นไปตามทิศทางเดียวกัน เมื่อนั้นเจ้าก็รู้สึกว่าชีวิตราบรื่นและอยู่ในการควบคุมของตนเอง แต่บางวันความตั้งใจของเจ้า ก็สวนทางกันกับความตั้งใจของเรา ทำให้เจ้ารู้สึกเหนื่อยราวกับคนที่กำลังว่ายทวนกระแสน้ำอันเชี่ยวกราก ในวันเช่นนั้นจงหยุดและแสวงหาพักของเรา ความรู้สึกต่อต้านเช่นนี้อาจจะมาจากเราหรือมาจากวิญญาณชั่วก็ได้ จงทูลเราถึงสิ่งที่เจ้ากำลังประสบอยู่ จงยอมให้พระวิญญาณของเรานำเจ้าผ่านกระแสน้ำอันไม่น่าไว้ใจนี้ ในขณะที่เจ้ากำลังเคลื่อนผ่านสายน้ำอันแปรปรวนไปด้วยกันกับเรา จงยอมให้เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นปั้นและแต่งเจ้าให้เป็นภาชนะที่เราอยากให้เจ้าเป็น ลูกเอ๋ย ในขณะที่เจ้าทำการงานต่างๆของวันนี้ จงกล่าวแก่เราผู้เป็นช่างปั้นของเจ้าเถิดว่าข้ายอมทุกสิ่ง และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน อิสยาห์บทที่หกสิบสี่ข้อแปดได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าข้าแต่พระยาเวห์บัดนี้พระองค์ยังเป็นพระบิดาของพวกข้าพระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นดินเหนียว และพระองค์ทรงเป็นช่างปั้น ข้าพระองค์ทุกคนเป็นผลงานของพระหัตถ์พระองค์ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สดุดีบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อที่แปดได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระองค์ตรัสแล้วว่า จงหาหน้าของเรา จิตใจของข้าพระองค์ทูลพระองค์ว่า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์แสวงพระพักตร์ของพระองค์ อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
จะวันไหนไม่เคยจะเสียใจอยู่ในรักที่ฉันได้มีพระองค์ตลอดไป อยู่ในความรักที่ฉันเดินกับพระองค์จะวันไหนทุกอย่างดูสวยงาม